แม่โบคะปั๊มนมเพิ่งเสร็จน้องตื่นพอดีแบบนี้เอาเข้าเต้าต่อเลยหรือให้น้องกินนมสต๊อกต้องบอกว่า
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ต้องเอาเข้าต่อเลยค่ะเพราะว่าอะไรนะคะต้องเอาเข้าเต้าต่อก็คือว่าถ้าเราค่ะเพิ่งปั๊มนมเสร็จใช่ไหมคะแล้วระหว่างที่เราปั๊มนมเสร็จอุตตะโอ้ยลูกค่ะตื่นมาร้องไห้ขอกินนมพอดีเลยเราจะทำอย่างไร ถ้าในกรณีนี้นะคะคุณแม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอานมสต๊อกหรือว่าเอานมที่ปั๊มเสร็จมาป้อนให้ลูกนะคะเพราะว่าจริงๆนมในเต้ายังมีอยู่ค่ะแต่มันจะไหลช้าคุณแม่อาจจะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เราปั๊มนมเสร็จเอาลูกมาดูดเต้าลูกจะร้องไห้บ่นๆงอแงงอแงพึมพำพึมพำนิดนึงเนาะแล้วก็รู้สึกว่าหงุดหงิดไม่ทำไมนมไม่ไหลสักทีหงุดหงิดจังเลยอะไรแบบนี้ค่ะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราปั๊มเสร็จยังมีนมอยู่ในเต้าอยู่นะคะแต่นมมันจะไหลช้ามันจะไหลแบบไม่ทันใจลูกนะคะถ้าคุณแม่ อยากที่จะหลอกล่อลูกว่าเฮ้ยลูกมีนมอยู่มีนมอยู่คุณแม่สามารถที่จะเอานมที่ปั๊มแล้วค่ะดูดใส่สลิงแล้วก็มาหยดข้างๆนะคะข้างๆเต้านมของคุณแม่ข้างๆมุมปากให้ลูกเขารับรู้ว่าอ๋อมันมีนมมันมีนมนะแล้วลูกค่ะก็จะออกแรงดูดที่แรงขึ้นออกแรงดูดที่แรงขึ้นเพื่อที่จะไปกระตุ้นนะคะพอเต้านมได้รับสัญญาณจะส่งมาที่ พอเต้านมนะคะได้รับสัญญาณเต้านมนะคะก็จะส่งนะคะขึ้นมาตรงสมองนะคะสมองก็จะส่งสัญญาณมาที่เต้านมนะคะแล้วก็บอกเต้านมบอกว่าอ้าวไปไปไปน้ำนมพุ่งนะคะหลังจากนั้นก็จะมีน้ำนมอีกก๊อกก๊อกก๊อกต่อมานะคะโอเคไหมคะนมสต๊อกอยากให้คุณแม่เก็บรักษาไว้ใช้เวลาที่คุณแม่ต้องกลับไปทำงานนะคะจะได้ไม่สิ้นเปลืองนะคะโอเคไหม